สอนวาดเฟรดดี้ ครูเกอร์จาก A Nightmare on Elm Street by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดใบหน้าเป็นตัว U แบบนี้ค่ะ จากนั้นวาดใบหูสองข้าง และหูจะมีรอยฉีกนิดนึง ใส่เป็นสามเหลี่ยมมุมนี้นะคะ จากนั้นมาร์กดวงตาเป็นวงกลมไว้2อันค่ะ ส่วนตาจะดูหน้าทะมึงทึงนิดนึงนะคะ ก็จะย่นหน้าผากลงมา จมูกจะแหลมๆนะคะ ก็เลยวาดเป็นเหมือนรูปลูกศร แล้วก็ลูกตาค่ะ จากนั้นในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปาก แล้วก็น่าจะมีรอยยับเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาถูกเผาจนตายอะค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีรอยไฟไหม้ทั่วทั้งร่างเลยนะคะ จากนั้นเขาจะใส่หมวกค่ะ ก็เป็นหมวกทรงประมาณนี้นะคะแล้ววาดตั้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นยาวๆมาและใส่จุดๆเป็นลายบนหมวกนะคะ ต่อด้วยรายละเอียดของแผลที่ถูกเผาบนใบหน้าจะค่อนข้างเยอะนะคะ จะเป็นริ้วๆเลยค่ะ ก็ใส่ให้ดูพอประมาณนะคะโอเค จากนั้นเรามาวาดตรงลำคอค่ะ ก็จะเป็นแผลเป็นริ้วๆนะคะ ใช้ขีดลงมาแบบนี้แทนได้ค่ะ แล้วก็เสื้อนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นนักโทษที่หลบหนีออกจากคุกนะคะ เสื้อก็จะเป็นลายทางค่ะ เหมือนเสื้อนักโทษ มีรอยขาดๆหน่อยนะคะและแขนด้านนี้นะคะ ก็จะมีถุงมือที่เป็นอาวุธนะคะ เป็นถุงมือมีดนะคะ ตัวนี้เขาจะมีฉายาว่านิ้วเขมือบ จะฆ่าคนตายในความฝันนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นฆ่าเป็นเด็กๆนะคะก็จะเป็นเหล็กมาประมาณนี้ แล้วก็มีปลายแหลมเป็นมีดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะยืนกางแขนอยู่ประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะกำมือไว้ค่ะ ตรงเสื้อก็จะใส่ลายทางเข้าไปให้นะคะ และจากนั้นก็วาดกางเกงค่ะ โดยจะยืนกางขานะคะ เป็นลักษณะนี้ ต่อด้วยรองเท้าทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาสีดำนะคะ จะเป็นหมึกซึมหรือเมจิกได้หมดเลยค่ะ ก็ตามเส้นที่เราร่างนะคะ สามารถปรับแต่งได้นิดหน่อยนะคะ ตามความเหมาะสม ในส่วนฟันจะเป็นฟันสลับฟันดำนะคะ ฟันห่างๆ แล้วก็ถมดำในตรงช่องปากได้เลยค่ะ แล้วก็วาดร่องแก้มค่ะ จากนั้นก็ค่อยไปวาดส่วนของคอที่เป็นริ้วๆ และรายละเอียดส่วนอื่นตามที่เราร่างเอาไว้ได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการถมดำนะคะ ในส่วนที่เป็นเสื้อ เช่นเคยค่ะ สำหรับใครที่จะนำไประบายสีต่อก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะ ขั้นตอนการวาดคือเสร็จไปแล้วค่ะ จากนั้นคือสำหรับคนที่จะวาดขาวดำก็มาตกแต่งตามครูพี่เพื่อนต่อไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เฟรดดี้ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืม Subscribe ให้กันนะ